โอ้ยเหี้ยโคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะเฮ้ย
อ่ะแล้วกูเป็นตัวอะไรเนี่ย ฮึบ
เดกูไอ้เหี้ยเดกู
แตก
โคตรแรงตัวนั้นอ่ะโคตรแรงบอกเลย
ใครไม่รู้แตก
ตัวทวีเย็นโคตรแรงอ่ะบอกเลย
เฮ้ยลูฟี่มาจากไหน
ลูฟี่
โอ้ย
สวัสดี
ลูฟี่เป็นตัว
ยางยืด
ครับ
ฟรีลูฟี่ตัวฟรีลูฟี่ตัวฟรีลูฟี่ตัวฟรี ลูฟี่เล่นได้ตัวลูฟี่เล่นได้
โอ้โห skill เฮียแล้วน่ะ นี่นี่
ปะซุกกึ่ง
อะไร
อุ้ย
อะไร อะไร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  เออ
ล็อกเก็ต
เก็บสองเอ้ยยัง
โอ้ แรงจริงว่ะ
แตก
แล้วคนนั้นออกไปทำไมอ่ะ
เออไอ้เหี้ยวานว่ายวันไอ้เหี้ย ไอ้วันไอ้วัน
เสียงเพลงมันโคตรแรง
พี่เบาเลย
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
อ้อ เรื่อยๆเรื่อยๆ
วันนี้เล่นตามไม่หยุดเลยเนาะ
ไอ้
คุณเล่นเดกุก็ได้
นี่โอ้ย
บาสุก้า
นี่ ทำไมเหมือนเล่นอยู่สองคนวะ โอ้ย
กำลังเข้าไป
เกียร์สอง
มาแล้ว
โอ้ย แตก นารูโตะดิลองนารูโตะดิ
อุ้ย บูมอุ้ย
ปัง
อ๋อ
ปังโดนเออ
นี่ไงโดนคอมโบไปดิ นี่ไง
อะไรอะไร อะไร
เอา บอกไม่ได้ นี่ไง
เออเพื่อ
ได้เลย
ทำไมกูดูอ่อนจังวะ
ไอ้ยา โอ้
<laughs> ทำไมกูดูอ่อนจังวะ ลองอิจิโกะดิ
โอ้
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเพิ่งมาโดน
โอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแก่มาแล้ว
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
กด F เพื่อป้องกันกด F เพื่อป้องกันกด F ป้องกันได้ ลองดู
ฟัน
เฮ้ยกูโดน
แต่ป้องกันได้ไม่ทุก
ฟัน
กูโดนกูโดน
skill นะ
ยี่นี่โดนกูซุนโดนกูซุนแม่งโดนกูคอมโบรัวๆเลยแก
กิสกะเทนโช
เอ้ยไอ้ที่นี่เลือดเพิ่มไอ้แก่เหี้ย
พี่ โอ้ย พี่จะฟันกูวะ โอ้ กูหายใครฟันกูวะ
เกสกะเคนโช
ลงหนึ่ง
บ้า
วิ่งวิ่งวิ่ง
พี่ไอ้เหี้ย
เอสกา
พี่ใจเย็นมันมีตัวฟรีด้วยนะพี่ ตัวฟรีที่ไอ้วาเล่นที่มันเป็นนักดาบอ่ะมันราคาศูนย์ไม่มันราคา0
ก็ พี่ก็เล่นตัวฟรีแหละ
บาทพี่ไปลองไปซื้อมาเล่นอีกโคตรโกงเลย
ตัวไหนวะ
เลื่อนไปหลังๆสุดอ่ะมันจะมีตัว0 บาทเห็นตัวที่ไอ้วาเล่นปะ
หลังๆสุดเหรอ
มันชื่ออะไรวะไอ้เลนมึงบอกพี่เขาดิ
ทันจิโร่
เออแรงอยู่
กูว่ากูเจอคนค้างอีกแล้วเหรอวะ
หลังไม่สุดพี่หลัง หลังประมาณไม่
หา
ทันจู
สุดอ่ะ
เปล่า
โร่
มันอยู่ เลื่อนไปแค่อันเดียวอะพี่
อ๋อ
ช่องล่างอ่ะตัวแรกเลยอ่ะมันแค่
อ๋อตอนนี้นะ
0 บาท อ่ะฮะมันแค่ศูนย์เอง
กูรังแกเขาหลุดเหรอทำไมหรอ
อืมเล่นตัวนี้ละกัน
กูเล่นลูฟี่มั่งดีกว่ากูไม่เคยเล่นเอ้ยกูเคยเล่น
ตายครับตายปั๊มคิว
เอาเมาส์ออกก่อนไงอ่ะ
ลูฟี่มาแล้ว
เออเออ
อืม
เอาเมาส์ออก
ไม่ได้
เมาส์มันเล็งนะพี่เมาส์มันไว้เล็ง
อ๋อ เอา เออ
เมาส์มันแบบไว้เลือก ว่าเราจะตีใคร
โอ้โหหาย
คริสตัลฟุ่ม
ไอ้เหี้ยแตก
หาย
และอีกคนนึงเล่นเงียบ
เออกูนี่แหละไอ้เหี้ย
แม่งฟันกูอยู่เนี่ยเฮียแม่งเล่นเงียบชิบหายเลย
ตายไส้แก่
โอ้ยตัวแม่ง
อืม
skill แม่งเยอะจัง
เอา
เออกูติด
โงกุลดีกว่าเล่นโงกุลดีกว่า อ้าวไม่ใช่โงกุลนี่หว่า
สวนสวนสวน
โอ้ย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 
สวนกูสวนยับ สวนยับ
บาสุก้า
อู้
นี่ไงสวนเหรอ
ไม่โดน พุ่ง คริสตัลฟุ่ม
เออ
เฮ้ยน้อง เจ็บเจ็บกูเจ็บกูเจ็บว่ะ
บาซูก้า
ไม่โดน
กูมากูมาเก็บหมดกูมาเก็บ
แตกแตกแตก
ใครมาวะเหี้ยใครมาวะไอ้เหี้ย
หมดกูมาเก็บหมด กูมาเก็บหมด กูมาเก็บหมดมาใกล้ๆกูสิ
บาสุก้าโอ้ย
ตัวไอ้แค่นี้ทันจิโร่โกงจริง
โอ้
เก็บ
เก็บสองไอ้เหี้ย
โห
คู่
ไอ้เหี้ยเกมหมดเลย
เปิดอันตีทีเดินรู้เหลืองโอ้หายไปไหนกันหมดไอ้เหี้ยไม่มากันเลยโอ้อันตีกูหมดพอดีไอ้แก่
อืม
ไอเรนโกงนิดหน่อยละกัน
ตายอยู่ไอ้สัตว์
มา มาเลย มาเลย มาเถอะไอ้เหี้ยกูใส่ skill อย่างเดียวกูไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ซาสึเกะเหรอซาสึโกะเหรอ
เล่นโกงนิดหน่อยละกัน
ลาสเกะเหรอ โกงด้วยละกันอย่างเล่นโซโล
กูตายเหี้ยไอ้แก่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูเอาคืนกูสวนกูสวน
เอาตัวนี้ละกัน
กูสวน กูสวน สวนสวน
เกสะเฮโช
สวน ตายไม่ตายอีกกูจะตาย
ไม่ไง
โอ้เหี้ยใครเล่นซาสึเกะ
เนี่ย
โอ้
โอ้ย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 กูจะแตก
หน้าแม่งเลย
โอ้โหโอ้โห มาเป็นสายน้ำเลยนะมึงอะ
เฮ้ย
ตัวแม่งผิวอ่ะกูชอบดิ
เอ้ย
โกงดีกว่า
ไง ไม่ไง
มาเถาะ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 
โอ้ยโอ้ยแตกแตกหนึ่ง
โอ้ตัวแม่งอย่างโกงเลยเฮีย
ไอ้กด skill นี่เลขหนึ่งเลขสองข้างบนนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่พี่
นี่ไงจะตายแล้วพี่บ๊ายบาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาบดาบ
เฮ้ย
ดาบแม่งโคตรโกงเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยดาบแม่งโคตรโกง
ก็ต้องฝึกละไอ้เฮีย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 ไอ้เฮียเลนนะสัตว์ เกินเกินจะเอาไอ้เฮียมีดก็จะเอาไอ้เฮียดาบ
ออกออกตาย
โอ้
ไม่ไง
มาเถอะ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 
โอ้โอ้โอ้
แก้
อุ้ยเฮีย
โอ้
ไฟหลุดก่อนดิ
เด็กกูโคตรแรงเด็กกูโคตรแรงไม่รับ
เออ หลับ หลับคา
เอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ที่
อุ้ยอุ้ยไอ้เฮียเลนอย่างโกงเลย
ทำไมกูตายเรื่อยวะ
เด็กกูเหรอ ตายเถอะ
เฮ้ย
ลงมาลงมา
มาดิ กูลงมาละมาดิ
โซโล่เหรอโซโล่เหรอนักดาบนักดาบกับนักดาบ
ใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
มาดินักดาบกับนักดาบ
จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งให้ได้
ไอเลนโกงต่อละกัน
พี่ช่วยน้องตัวเองให้ได้ทำไมเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เปิดตี เปิดตีไม่ทัน
เออ
ตายก่อนไอ้แก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แตก
โดนลุมเหรอ
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย โดนเกม
โอ้ยโอ้โห
แต่ พอโซโลอันติแม่งก็โกงจริงนะเว้ย
แตกแตกแตกมาซะ แตกมาซะ
นี่ไง
โอ้
แตกมาซะ
โห
แตกมาซะ เออเฮีย มันโกงจริง
แม่งติดบล็อกกูอีก มาดีดาบไอ้สัตว์ อยากเจอจริงๆเลย
ไม่ไง
อุ้ย อะไร
เฮ้ยกูโดนนักดาบ
โอ้โหโอ้โห
โอ
นักดาบกูจะนักดาบ้โอ้ยอุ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 ้ย
ตายตาย ตาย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 หมดตายหมด
skill แม่งโคตรโกงเลยเฮีย
กูไม่ได้ตั้งค่าแล้วทีเหี้ยเดี๋ยวกูตั้งค่า
เออนี่
นี่กูจะเอานักดาบเหรอนักดาบ
อะไรอะไรอะไรโซโลอะไรอะไรอะไร
อุ้ยอุ้ย
อะไรกันอะไรกัน
นักดาบเหรอ พี่จะนักดาบพี่จะเอานักดาบเหรอตายสัตว์
เออ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
แตก เออได้อยู่ได้
ไม่ไหวแล้วมาเลย อุ้ย
ไอ้เหี้ย
สเน็กแมนเหรอสเน็กแมนเหรอสเน็กแมนเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไร
วิ่ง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 ดิเอวิ่งวิ่งวิ่งดิเอวิ่ง
อะไร
มาแล้ว
นี่ไง
อุ้ยไอ้เหี้ย ใครแม่งจ้องเจ้ากูวะ
ซื้อยังไงวะไอ้เหี้ย แม่ง
มันต้องเป็นลักษณะเอา
จะเติมแม่งให้ยับเลย
แปลงร่างเออ นี่ไงเผาขนเผาขน
โอ้โห โคตรแรง
เออ
ดวงตา
มันเข้าเกมกูอะ
เรือจะแตก
ไอ้เหี้ยมันไม่เข้าเกมไม่กู
มึงต้องเลือกตัวละครก่อน
ดราก้อนคอมโบ
กดเลือกตัวละคร
ให้กูโกงเอาโกงยับยับเลย
เออ เฮือ ไม่หัวโล้นเลยสัตว์
<laughs>
ราชาโบ
หัวโล้น
เฮ้ยเหี้ยนักดาบมาอีกแล้วกูเบื่อนักดาบเฮ้ยไอ้เหี้ยแต่แค่นี้โกงไอ้นี่โกงไอ้นี่โกงเอาแม่งเอาแม่งเอาแม่งมันโกงไอ้เนี่ยเอาอันนี้ก่อน
แปลงร่าง
ใครวะมันโกงตรงไหนวะโกงกับของกูอีกเหรอ
โกงจัดเลยมึงลองเลยเอามึงสู้กับมันไปกูไปเล่นกับพี่ไอ้เหี้ยเอง
มา
อะไรอะไรเผาขนเผาขน
อุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
แตกแตก
เนี่ยนะเนี่ยนะโหดเนี่ยนะโหดเนี่ยนะโหด
โอ้โห
แตกไปซะ
ตายแล้วเหรอ
แตกไปซะ
ตายแล้ววู้กูแตกไอ้เหี้ย
อ้าวโหดไหมล่ะไอ้เหี้ย
ยังกูชนะแล้ว
แตก <laughs> แตกหนึ่งมีคนแตกห้นึ่ง
โอ ย ไม่ไหวกับพี่ไอ้เย็นว่ะเฮียกูเปลี่ยนตัวีละ
เออเด๋ยวกูเหมาสองเองเดี๋ยวกูเหมาสองเอง
<laughs>
ตายมันตายมันตายมันจะตายไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเหมาสองเอง
กูไม่ไหวแล้วกูโกงก็ได้
นี่ นี่
โกงนิดหน่อย
โอ้โหกูโดนล้านไอ้เหี้ยกูโดนล้าน
หายหนึ่งหายหนึ่ง
มันจะกู ไอ้ว้าว
แตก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 
ผมมาช่วยแล้วกูช่วย
เออฮือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ให้
กูไม่ไหวกับพวกมึงจริงๆวะ
เอาเลย
อ่ะอ่ะเอากูตายกูตาย
กูตายไอ้เหี้ย ไอ้มันเล่นกันเองมันก็สนุกเลยแต่พวกที่แม่งมีตัวละครโกงๆนี่มันก็เหี้ยจริงนะ
เออเออเออ
ไอ้เหี้ยเลนเนี่ย
เออเออเออ
มันมากับกูใหม่
ไอ้เหี้ยเลนยังโกงโอ้โหโอ้โห
เออเออ
ไอ้เหี้ยเลนโกงไอ้เหี้ย
นี่นี่เออเออ
ไอ้ ต่อยกูอย่างเดียวนี่ไงต่อยกูอย่างเดียวไม่ใช่ skill เหรอ มาแล้ว อ่า
แต่ตัวนี้มันก็ทันทีเรามันก็ไหวนะเนี่ย
ก็มาแล้ว
ก็ไหวไง
ตาย
ก็มาดิครับ
มึง
นี่ไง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 
ไปนอน เฮ้ย
ส่งไปลงนรกให้หมดเลย
เดี๋ยวทำไมเลือดกูเหลือ
นี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไง
กูตาย
กูแปลงร่างแล้วไอ้สัตว์
ใช่ โอ้
เผาขนไปดิ
โอ้โห
เอ๊ะมีแต่คนใช้
เผา
เหี้ย
อันติกูใช้บ้าง
ขนไปดิ
กด skill ผิด
เออแตก
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งแปลงร่างเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูเพิ่งแปลงร่างได้ครับเมื่อกี้ไอ้สัส
อันติกูมาแล้ว อันติกูไอ้แก
ชวนชวนเมียมาเล่นด้วยเนี่ย
เดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวน
ขอไปใกล้ขอไปใกล้ กูขอใกล้ๆเฮ้อ
โอ้โห เวลาไอ้เหี้ยโกงเหรอมึงโกงเหรอไอ้สัตว์มึงโกงมึงโกงเหรอ
เอาเวนแล้วไงเวนแล้วไง เออ
โกงเหรอใครใครเป็นใครวะ
อ่านรอดรอด
โกงเหรอ เอ้ยเอ้ยเย็นๆนี่ไงมึงโกงเหรอมึงโกงโอ้
ไอ้เหี้ยทำไมกูตายคนเดียววะ
แตกแตกแตก แตกแตก
เอาแม่งดิพี่เอาแม่งดิพี่เอาแม่งดิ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 
เออ เดี๋ยวใจเย็น
เอาไอ้ตัวขาวไอ้ตัวขาวเอาไอ้ตัวขาวไอ้ตัวขาวก่อนเอาไอ้ตัวขาวก่อนไอ้ขาวโกงไอ้ขาวโกงไอ้ขาวโกง
นี่นี่ไงนี่ เออ เออตาย
โดนกวาบรัวๆโดนกวาบรัวๆแค่นั้นแหละ